เอามันได้คลิปเรียบร้อยเลย
มันเป็นเล็กขางไข่ขีดตะลึง
สวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี FC ทุกคนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ใส่เกลือเขาเลยมาดิ พี่น้อง
ใส่เกือบจะบ่
มาผิดดิ
วันนี้พบกับบ่าวเอพี่น้อง วันนี้บ่าวเอมากินกินหยังเกาะ
ตำกับปุ้น
สบายดี
สบายดี
สีมือน้องอาโปกับน้องบอบบี้เนาะ
เอาไปกอยมาใหม่มึงกอยใหม่ป่ะอา
นี่แบบเกลืออันแกะ
กินบ่
เต็มตา
เอาดิเฮ็ดดิบัดนี้ตามดิ
ใครสิตามอีตีบด้วยอีอาร์ดิ
ตามแล้วนะ
อีบ๊อบอีบ๊อบสิตาม
ให้ตำแสบก็ตำก็ย่อโคกมาให้ซื่อๆเอาไปใส่น่ะ
อยู่ยังแพ้
กีบมันสิต่อนะเอาไปใส่อันนั้นนะเฮ้ยหมอนะตัวนี้
วันนี้ก็มีผัก
ตัวนี้เอาจุ่มกับปุดน้ำเย็น
ผักอิหยังเขาเอิ้นนี่
ผักชะอม
ผักชะอมผักขา
พักขา
นี่ผักขา
พักพูดเพราะ
เดี๋ยวกูอยากกินซีมึงมันคือเก่า
ชี้มือกูจะได้ชี้มือกูชี้ดำนี่แหละ
อันนี้บอบบี้
ตามแม่วับ
ตำไม่ไหนแล้ว
มาหาน้องบอบบี้มานี่
บ๊อบบี้ตำตำให้
ดีเด้อ
ตอนนี้เดี๋ยวบริกินนะตำแม่ตำแม่
บ่ได้กินเทื่อหรอก
จัดการด้วย
เอาออกมาก่อนกว่า
ไอ้คนบ่ฮักติดลิขสิทธิ์อยู่จะต้องขนม
บ่ตีดอก
หากินอย่างเดียว
เดี๋ยวม่วนได้เลยสิสิเอาสิเอา
ยัง
ผู้จัดการเลย
จัดการ
ไล่เอาไล่เอา ถ้าไปกระชักกันเดือน
แม่นสติจะว่าเองเนาะอาปู
ว้า
เพิ่นหักปากเองเพิ่นว่าสิไปเอาผักขาเฮ้ย
ผักคามันมีแต่กล่องนี่น้อยนี่น้อยกูจะเก็บ
ได้อยู่ว่าเอแปลว่าขา
เพิ่นว่า
บ่จักนั่งอยู่โดด
เพิ่นว่าอยากกินกระปุ้นเด้เพิ่นว่า
โน่เขานั่งถ่ายอยู่โดด
ไปเก็บน้ำกันกระบอกจะไปหอดโก
เพิ่นบอกนั่งถ่ายรถเขาก็นั่งกันเนาะ
เอ้ามันหยันหมดไป
เอ้าก็ไปหั่นแหละ
แห้งเดี๋ยวไปไกลเนาะ
อยากเก็บบ่เป็น
ข่อยแห้งจะกระเกือบตกหัวความอู้รับบัก
กินได้มันดีกิน
ทางเบิ่งนี่มันมือแห้งเลย
ทางกับมือเหมือนพี่น้องเอ้ย
เจ้าของครัวกับใจแต่ว่า
มันเมื่อเขายังสีให้เขาจะเอาลงให้
แถวพริกแถวพี่น้อง
โอ้ยสิยะยังข่อยยังลงเอง
ยังเซลที่ผมเป็น
มือด้วยซ้ำ
พร้อมกับอันนั้น
เออตามที่เจ้าสบายใจ
มันจะเป็นน้ำได้มันใส่
มันเศร้ามือ
บ่เป็น
ลาตำ
เอาข่า
เอาใส่ได้ได้สิอ่ะ
อีห่าเออบ๊อบยังปิดอยู่
ไปได้กันบ่ว่า
ชาวบ๊อบเขายังปิดอยู่เด้อ
มากก็ไปสดตอนแรกนะถ้ามันตอน
ไปเพียวก็สิเป็นอย่างเดียวไอ้ซุกเอ้ย
ไปกูไปไม่น้ำมันกู
เดี๋ยวโมอยากมายังคืนจากก็มายังพังเบ็ดสอดแจ้
ร้อนนะกินมาว่านี่
จับ
นะมาเออคันมันบ่เบิดนั่นไปให้มันกินเด้อตีบ
คือเก่งแต่บ๊อบบี้
เอาหลายๆมัน
นะ
บ๊อบบี้เก่งกว่าหมู่
อ่ะพี่งัวหันประเดี๋ยว
น้ำขวดไม่ใช่หรอ
เกียงหังก็เอามาปอนนะเอ
ก่อนก่อนอยู่ต้องนำก่อนอยู่ผม
ฮะ
เกียง
ใส่
นี่
ไปกิน
ต้องนำก่อนในหมอ
ใส่ขึ้นซะ
เอา
นะมึงเกิดสิไปเอาหนังมาใส่กับ
ขี้มือน้องวอบบี้
น้ำตัวเป็นยังไงใช้เปื่อยเอาค่ะแต่ยุ่เขาบ้าน
ตำข้าวปุ้น
ได้ยังไง
บนนะไปเอาไม้นะกลัว
เออ
ว่าเพื่อจะได้น้ำตาลความเต็มบุตร
ไปเอาไม้โดดหน่อย
เอาไปพุ่นนะ
สาวแตบ
สบายดี
เออ
บ่สบายดีปานใดอ้าวจองมาให้นะ
สวัสดี
จองแบน
จักยองอยู่บ่ได้สาวอโปสุริเย
บ่จัก
มือนี้สภาพสาวบ๊อบบี้มาตำหมักกุ้งเนาะพี่น้อง
เออเซ่
ใส่เป็นงัว
ตำบักหุ่งให้แหละกำตำข้าวปุ้น
เออตำกระปุ่นเขาเราพี่
ใส่เป็นงัวเนาะ
มันจะแซ่บเด้อหนุ่มตีบเด้อ
ใช่ไร
โย่บ่หันตาม
บ่ค่ะ
ใช้ว่าเห็นอีตีบตาม
ใช่ไรเสียลาพี่น้องตำ
มันเดอีตีตำแสบ
ตามเนี่ยกระปนนั่นน่ะเด้อ
รถ
ปนผักคาเนาะ
อ่ามาเนี่ย
หรือว่าอายุบ่
บอนะยุบเอา
บ่เพื่อเพกไปใส่บ่
เอามัน
เอายัง
ปลาแดก
มันไปใส่ล่ะ
ใส่นะ
มันคือนอนนะบ่
อันนี้ตอนเนาะ
ใส่ตอนมัน ใส่ตอนมันหรือนะ
ใส่ปลาแดกเลย
หัวนี่กูใส่ไปเอาก่อน เดี๋ยวก็ได้ซะ
ไอ้น้อยทากินหนดชี้มือเหี้ย
จ้า
เขาเอาความซื่อแล้วพี่น้องมันมีนะอีกแหน่เพราะมันขากบักหนาวกัน
ดีใจอ่ะ
ไผซื้อมา
ข่อย
น่ะ
อ่ะสะดาดบสะดาดอย่างหนึ่งคือ
ข่อยเป็นคนหลอกคอ
นี่แหละ
แต่ไปซื้ออะไรเนาะไปซื้ออันนั้น
ฟันบ่มีเลย
บอกซื้อแน่หนึ่ง
ไปเองซะมาสิ
ซักขะเดกไปซื้อแน่หนึ่ง
น้ำยาเนี่ยเว้ย อัน กินน้ำแดงอันนี้
สามกว่าเช้าบ่
สามกดชูซี่
แม่ใช่ป่ะเดี๋ยวมาสามกว่าเช้า
อืม
สินัวเนาะ
คือสีนัวเนาะ
ข้าวเบิด
ข้าเด็ดมือ
ใช้ข้าวปุ้น
ให้อีกอ่ะ
ดี
น้ำมันนี่
เอามาใส่
มาคนเลคนเลคนลา
อันนั้น เขาบอกหมูทั่วบ่มีบ่อยู่ในตู้เย็นน่ะสุก
ยังน้อยพี่น้อง
มัน
มีแต่บักแตงเอาแตงมาใส่ดิ
บีบเลย
แพงบ่
เออมักแตง
โอ้ยเอาขึ้นมาไหน
บีบใส่บักหน้า
คนนะไอ้หน่อยนี่เพียงแต่
อะไรบ่กลัว
หนาวกู
คนเอาเลย
หมึกตอกหมึกแตงเก็บมาดูเนี่ยครับ
คนดูนะ
เพื่อนหมดแต่ว่าเพื่อนบักจุก
มาหาผู้บ่าวจะเด้อไอ้เพิ่นมา
น้ำกระมาทำไม
มันเป็นยังหรอกไอเอพอดีสัน
พอแล้วเวลาอัน
คนเดะคนเดะมัน
ผู้ชายมันมาโลด
โอ้ยผู้สาวสำหน่อยเพิ่นนั่งห้องเพลงเอามือไก่คาขยิมหมงเพิ่นบ้านเชียวหนีเพิ่น
นี่นะ
อีสิบักนี้โทรมาหาอีซินหา
น้องเหือนเขาเนาะนี่เด้เนาะ
บอกตัวนั้นมันบ่ฟัง
หมงบ่เห็นดอกยังสิให้เกิด
เป็นจังได๋บ่เอ
ชิมเบิ่ง เข้มบ่
แซ่บ แซ่บ
คันมึงบ่มากูก็บ่ไปบ้านมึงคือกันไหน
คือบ่ตัด
สาธุอย่าไปอย่าไป
บ่ตัดวะนี่
เอามาอ่ะ
มาตัดแต่ว่ามันจะสิยุบง่ายยุบจะสิ
ยุบเอาบ่
เออ มาตัดหรอมันจะสิยุบง่าย
อ่ะ
โอ้
เนี่ยใส่
บ่ตัดบ่ยุบง่าย
ไม่ถูกนะ
มาเกิดเกิดหน่อยคนสิช่วยใส่บักแตง
เอาน้ำมันออกไง
เงินใครเคยอันนี้
เงินบักน้อย
เงินข่อยแล้วฮะ
เงินบักน้อยเงินบักน้อยมีมาฝากเงินมันเฮีย
<laughs> ยังจะมาเงินเพิ่น
มันข่อยบ่จัง
บ่มันมีให้ไปหา10ก็ไปหาพัน
บอกเงินมึงน้อยเหรอเป็นกระจักเนาะคือเจียวคือจัก
เออ บ่
เอาตีผู้ใส่มือ
จะเป็นสะอาด
มันนี่มันโจงมาต้องโจงมันเฮ็ดเฮีย
ยอมยอมอยู่
อืม
กูก็ละอยู่หรอ
ใบหาซื้อไปซองเหรอ
เราจะไปซื้อไผ่มัน
ใบ50กับใบอันนั้น5,000บ่
อืม
เออ
อันที่จริงมือที่ว่าไปตากฝนหัง
จะแซ่บเนาะ
เงินเสีย
สิกินกับด้วยนี่
500จักเสียอยู่ไส
ตีบสิกินกับด้วยนี่
500 บาท
อยู่ไส
สิมาเออกินกับยังตำใส่โลด
มือได้ปะ
มือแต่กูไปตากฝนกับบักชุกกูหูจัก
เจ็บ มาตำกับมาตำ
ยังจะไข่เวอร์เนาะ
ข่อยหน้า
สิกินกับ
แต่เสียดาย
ว่าหนาวแต่มื้อนั้นเนาะแต่อีตน
เอาเอาพอแล้ว
ป้าที่เครื่องโคกพี่น้องเบิ่งแน่
เจ็บคอ
แน่แล้วคงบ่มีผัว
ถ้ามันเหียอยู่ไสมันก็
ตาใหญ่กว่าท้องบัดนี้
เป็นความเสื่องข่อยนะบ่
จะไปเฮ็ดจังไหน
ตอนข่อยเจ็บโทรศัพท์เหียบ่เห็นบ่สามบาทนี้มันเมื่อเอาเลื่อนเงินเหียจักเหียอยู่ไส
มันเหี่ยได้พัน
อืม
500ไปเดียวหั่นแหละ
ข่อยแห้งตอนไปเซปิวออกจากท้องเสือนักเขียนคือคนดูไอ้ปิวออกเทระใบเทระใบเทระใบขี่เซ้ยพอดี70ปลายฟัดรวมเลยอ่ะ70ปลายก็ลายได้สำหรับข่อยลายที่สุดอ่ะ
จับก็ได้บ่จับก็ได้
แต่งใส่ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันตอนเฮากินเลยเนาะ
แต่อีตน
อีนี้ปิวออกเทระใบจน
โอ้มักสู้ไปเก็บไอ้ส่วนกูบ่ได้ห่วงกูดีได้สู้บ่อีดี
เอาเลยเลยถองเลย แซ่บบ่
อืมไปโดย
อืม คือบักแตงเนาะ
แซ่บบ่
เอาตอนแม่กินได้ไปบุญ
ตีว่าเอาตอนไม่กินเลยวะ
บ่โธ่
ช่องสิบ่ได้ไป
คือสินัวเนาะ
คุณมาสิดากู
ที่มือน้องบ๊อบบี้พี่น้องเลย
มันก็ว่าผัก
อยากสเตย์มากินเองมันก็มาแล้วค่ะ เหมาเสียไรกูบ่เมา
ใช่
เอา
ต่างมันต่างกันดีเตี้ย
ถาม
ตั้งอันนี้แล้วนะเอง
อืม
ขึ้นมา
เอาเลยเอาเลย
ถามมันเลยเนาะ
มาสูมาสิ บาลังยับเหยาะจอเขามา
ไม่ยังอ่านรู้ระบาด
ไอ้ซ่านะคะกระเจรถด้วยสิดูค่ะ
หันมาเห็นยัง
เราเห็นอยู่ไหนกูหัดเรียนปะ
โอ้
พี่น้อง
ยเป็นแซ่บแท้แท้บักน้อยๆเดี๋ยว ขีดตามแซ่บกว่า
น่ะ พวกตำแซ่บกันดีละอ่ะ
กินมาน้อยตามมือพูดน้อย
นี่มาตำแซ่บกันโทษสิมือแต่ว่า
อืม
หมดเอามาเพิ่มอ๋อ
อย่าได้กูเอาละ
เอาหัวมึงนี่ไหม
อืม
เอาตัวนี้ที่ของมึงมึงเอาเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เอาเรื่องบ่เอ้ย เหยียบเลยโทรศัพท์นี่
หยอกไม่เสีย
เด้บ่วงดิ
ลืมกด เอาไว้ในเออันหนึ่ง
เนาะ เอาบ๊อบบี้ ขอบใจเลยติ
ขอบใจเด้อ
โดย
นี่
เนี่ยล้างไฟล้างมันเด้อจาน
แม่นะ
มัน เนี่ย
อย่า
นี่นะ
ไอ้ตัวนี้มั้ย
เอา บ่บ่
เอาขอบใจเด้อ
บ่ ยังอีกกู
ยัง ยังมาเบิ่งอยู่
อีหยังก็
เสียม
เป็นบ่เสียม
บ่
อีน้องมีแต่เสียม
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่ บ๊อบบี้เห็ดแซ่บเบิด มาเลยพี่น้องมาเด้อ
น้อยไปไหนค่ะ
ตำข้าวปุ้นที่เมืองของบ๊อบบี้
ยังไงไปใส่
กินผักคาดิบ
มันนอน
นอนอยู่เพิ่ง
มันอย่างงี้เอาไปจ้า
ไม่กินบ่
นี่มากินนะ
จะมาปลุกแม่นบ่
มันกินบ่เบิดอีดีที่ได้แล้วเนาะผักขา
เอามาปลุก
แต่มันเบิดเด้อบักซูมันท้องใหญ่กว่าปาก
กินทั้งกลางมัน
ท้องใหญ่กว่าท้อง
เออผักกาฮะเนาะอ่าเนาะ
โอ้ยแก่เลยเฮ้ย
น้อยเดียวนะเพิ่นเอามาเนาะ
เอ๊ะ กินจนไข่คือตอนนั้นเลย
เข้มบ่
เป็นไปได้เฮ้ย
บอกมึงนะ
เก็บไปใช้ที่จางกับ
เพชรกว่า
มึงไปบ้านเนาะ
บ่เอิดแล้วนี่
อืม
เห็นอีหยัง
ไม่เคยอยู่ในห้องเข้าไปบ่เห็นนะ
อ๋อไม่ได้
มันหนาวเนาะ
เป็นเฮานี่เดี๋ยวบ่อยู่บ่เซาหนาวก็ได้
กินอย่างเดียว
สารกินอย่างเดียว
เนาะ จะเพื่อเหรอ
จะอยู่เขาเพื่อเดียวกันคือสิเปลืองคักเนาะ เป็นแบบคือถึงเมื่อยคือแบบเป็นงูอะไรแล้ววะ
กูว่าจะมากินแต่เพื่อนกูไปกินเพื่อนสู้ได้สู้
มาถือมานะมา
บ่เคยไปเพื่อนบ่เอจักเทื่อ
มันมุ้ยมองนั่งนะถูก
นะ นั่งปืนนั่งหยังกับว่าไปเด้อเฮ้ย
นางย้อนทางกลางถนนหลุดปะ
มันอยู่ซ้ายจะมึงจ้ะ
ย่ำเล็กมามันแดดใดต้องมันมุ้ยมองนั่งกูยัง อยู่เพื่อน
แดดนำข้าเอาให้
เฮ้ยก็ไปที่บ้านอีจัง
ทางถนนใหญ่บุน้ำจังห่มไป
โอ้บ่ชวนเนาะให้ปาก
เอาสวดหน่อยเด้นี่
แต่แม่นหั่นแหละไปเนี่ยเอกเอ้ยฮึม ไปหาข่อยก็ยังได้ไปเดี๋ยวไปก็ได้
เบิดบ้านนั้นนะอันสิบ่มีบ่อนนั่งบ่ว่า
มีแต่บ่ทันได้ไปแต่เฮือนบักเอ
อืมอยู่รุ่มหามองอ่า
บ่อนไหนก็ไปทางอยู่ไร่อยู่นาเขาก็ดี เป็นหยังเฮ้ย
อืม
น่าจะได้สมมติไม่เทียงบ่
หึ
น่าจะ
มันไกล มันว่าไป
ไปกูไปแล้วปุ่นเขาเลยว่า มึงไปอยู่มาอ่ะ
ไป
ง่างไหน
คนอยากไปผมบ่เคยไปจังเทื่อนะตัวเอง
แถวไหน
รถจักรก็มีเฮ้ยก็ไปแต่ว่า
ไปกินอะไรนะเพราะอยู่แกงบ้านมึงค่ะ
ไกลจะไปแถวไหนโดด
ถ้าโดนหน้าโดนเทียง
อยู่ภาคมันดิ เนี่ยสบาย
อืม
มึงไปทายอยู่เที่ยงหน้าบักดน มึงไปก่อนเที่ยงหน้าบักดนเดียว
ถ้าไปก็ มันมีหนามีหน้าอีก
เดินบ้านทั้งลุ่มมึงหั่นเด้
นั่งอยู่คอเองก็ได้ทางขึ้น
กินคำเดียวคิวเลย
อ่ะผักขาเฮ้ยเอาเลย
คนบ่ร้ายกลางเลย
ถ้าปลาทินนั่นนี่
เออบอกว่ามินเนาะ
เออเป็นหัว
คือถ้าปลาทินกัน อ๋อเป็ดอะดิ
เผ็ด
พอดีเขาจำ
โควิดก็ย้าน
เพชรได้ชื่อผืนเด้อ
พอดีมึงมาแล้วมึง
บ่ชอบหรือบ่ค่ะ
มันกินนะ
กินกันมันถึง ใส่ขี้มถือได้ชื่อพันโยก็เลยเต็ม
ใส่คลิปยังเลย
ไข่มุก
นะ มันสิลูกไข่
ไปแม่
ไม่อา ข่อยหา
เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน
แบ่งให้แม่
เด่นสวยโอ้แบ่งนั่นนะ ยังบ่เอิญแล้วเลยนะ
มึงสิโทรหาแล้ว
บ้าน
ถ้วยบักใหญ่ๆมา
สอนที่คนดัง
โอ้ยเผ็ดบ่จักพอแล้ว อีหน่อยบ่แล้วมากินมัน
กำลังโทร
มันเนาะบ่จักเอามาผักหอมเอาผักหอมใส่
มาว่าผู้ขา
พ่อ
เผ็ดมากเลยนะเธอ
มาอยู่มาหยาแล้วมือเนาะอาข่อยเนาะ
ผู้เฒ่านี่คือผู้เฒ่าอะไร โอ้
ขอบคุณจะมาจะนอก
ทุกมันกินเบิดไหม ปลา
กูอยากเข้าบ้านเดียว
แดงเข้มๆเนาะ
บอกแล้ว คุณมาขึ้นแล้ว
ข่อยบอกความรู้สึกข่อยนวดในมือนี่ข่อยเสีย เสียที่สุด
ไม่รู้
ที่เคยตำอยู่นี่
น้องนายจะมากินอะไรแล้ว
ข่อยกินเค้ก
นี่ปี
เข้มมันนี่บอก
ขยันเราสิชิมติดตามมันเนาะ
ก็ดีแซ่บกว่า
จางอยู่แล้วคันเราชิมติดกันเนาะ
แซ่บ
เราสำหรับเรา
จังมึงกินเข้มแล้วบอกมึงค่ะ
อืม
เมื่อกี้มึงกินเข้มก็สิตายสิมาบอกว่ามันนะ
กินบาน
เส้นเดียวมันเผ็ด
เพชรแห้งปากสิปากสิเบิร์นนั่น
กูเลยกินเอือดก็ยังบ่ไม่แต่ว่าเข้มที่แท้มันกินจาง กินบ่คือกัน
แรงจะไปรีวิวเพื่อนของงานของจี
เออไปบ่บุญ
มือใหม่ก็ไม่ต้อง
ขอโทษมัน
มันถกหลาย เพื่อนอีปิ๊บก่อนค่ะโอ้เพื่อนกู
โอ้ยพี่กินให้ดี
ย่างไปทางนี้เห็นไหมแล้วก็ไปอันนี้รีวิวเพื่อนตัวนี้แล้วก็ไปรีวิวเพื่อนพ่อแม่ตา
เอาอิ่มแล้ว
เอาละเว้ย
พี่เลยดิ
แล้วกำลังที่หนา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายบ่ได้ค่ะกิน
แซ่บแซ่บ